จำไว้ จำไว้ทุกคน เวลามึงมองใครมึงต้องมองส่วนดีของเขา พระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนมองส่วนดีของคนคนอื่นแต่มองส่วนเลวของมึงน่ะเยอะๆ แต่ในโลกนี้กลับตาลปัตรกันไปหมดพวกมึงเลือกที่จะมองแต่เรื่องเลวๆชั่วๆของชาวบ้าน แต่คิดแต่จะเลือกมองเฉพาะความดีของตัวเอง คนที่ด่ากูก็เหมือนกันนะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้สอนธรรมะแต่มึงเลือกที่จะดูแต่ความผิดของชาวบ้านไม่ดูความผิดของตัวเอง มั่นใจว่าตัวเองเก่งฉกาจฉกรรจ์ไม่มีอะไรพูดผิด ก็โถนตีปากแล้วกูบอกก่อน พวกมึงจำไว้นะอย่าทำสันดานเลวๆชั่วๆแบบนี้มึงเข้าใจกูหรือยังว่าทำไมกูชอบด่า ทำไมกูต้องด่า จะใช้คำว่าชอบไม่ได้เพราะความเป็นจริงกูไม่ได้ชอบด่า ใครมาเจอตัวกูจริงๆเนี่ยกูไม่ด่าแล้วแล้วกูไม่ชอบการด่าด้วยกูชอบการพูดพูดดีๆด้วยซ้ำแต่เพราะมันมีคนสันดานประเภทนี้กูจึงต้องด่าด่าเพื่อดุด่าว่ากล่าวด่าเพื่อตำหนิติติงตามธรรมด่าเพื่อสอนเพื่อให้มึงเนี่ยเลิกทำสันดานเร็วๆชั่วๆแบบนี้ ความดีคนอื่นดูเยอะๆ ความชั่วมึงน่ะสำลอกออกมามากๆความดีมึงน่ะเก็บซ่อนเร้นเงียบๆแต่ความชั่วหยาบของมึงน่ะประจานออกมาเยอะๆมึงจำไว้ มึงรู้ไหมทำไมเวลากูเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่มีครั้งไหนที่กูสอนธรรมะในรายการใดก็ตามไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่กูจะไม่ประจานตัวเองในรายการ กูเคยทำเลวทำชั่วแบบไหนมากูเคยขโมยขโมยเงินขโมยทองพ่อแม่มาเป็นยังไงกูเคยเที่ยวผับเที่ยวบาร์มาเป็นยังไงกูเคยล่มจมหนักหนาสาหัสขนาดไหนกูเคยเป็นหนี้เป็นสินมากมายมหาศาลขนาดไหนกูเคยเสียบ้านกูเคยเสียครอบครัวกูเคยเสีย เสียเมียเสียลูกเสียเต้าเสียหาเสียเหวอะไรก็แล้วแต่กูประจานตัวเองหมด พวกมึงเคยประจานตัวเองกันบ้างหรือยังตอบกูสิพวกมึงกล้าประจานตัวเองในความเลวความชั่วให้สื่อสาธารณชนได้ฟังกันบ้างหรือยังพวกมึงเคยทำกันหรือยัง กูเห็นพวกมึงมีแต่ประจานมีแต่สำลอกความดีงามของตัวเอง โอ้อวดกิเลสตัณหาในคุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมของพวกมึงกันเองโอ้อวดกันเยินยอสรรเสริญกันโอ้ดีจริงๆเลยโอ้อย่างนั้นโอ้อย่างนี้โอ้ดีจังเลยโอ้ได้ มีแต่ชมเยินยอสรรเสริญ กูไม่เห็นมึงจะเคยพูดความเลวความชั่วของมึงเลย ทำไมอ่ะมึงบอกว่ามึงเป็นคนสอนธรรมะแต่ทำไมมึงปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้ ไหนประจานความเลวมึงให้กูฟังหน่อย ความเลวพวกมึงอ่ะที่เที่ยวตำหนิติติงด่าทอต่อว่าชาวบ้านอ่ะ แล้วมึงบอกว่ามึงปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้อ่ะมึงประจานตัวเองให้กูดูหน่อยว่าในชีวิตมึงเลวชั่วอะไรมาบ้าง มึงเคยล่มจมต่ำช้าต่ำตมแบบไหนมาบ้างพูดให้กูฟังหน่อย กล้าพูดไหม กล้าเปิดเผยในที่แจ้งไหมในความลับที่มึงทำอยู่ในที่ลับของมึงอะนะ ทำให้กูดูหน่อยสิ แล้วกูจะเคารพนบนอบต่อมึง กูเห็นมีแต่อวยกันมีแต่เห็นเยินยอสละเห็นด้วยเห็นด้วยจริงเลยจริงเลย แล้วกูเตือนอีกอย่างหนึ่งสังคมทุกวันเนี่ยมันชั่วหยาบขนาดไหน เวลามีใครที่หยิบยก ใครคนใดคนหนึ่งที่มึงเกลียดชัง แล้วเขาด่ามึง สมมุติมีอีช่างยันหาเหวอะไรคนหนึ่งเนี่ย มาด่ากู ก็จะมีกลุ่มคนที่เกลียดกู แล้วก็มาร่วมแสดงความเห็นว่าโอ้โหจริงเลยพูดจริงเลยนี่พูดถูกต้องเลยจริงมันเป็นสันดานชั่วหยาบแบบนั้นจริงๆอีคนตื่นทำมันชั่วมันเลว หาพวกเลยเห็นไหม มึงกำลังเอาคนมาทัวร์ลงกูและมึงมีเจตนาในการชั่วหยาบ แม้วาจามึงจะชุ่มฉ่ำขนาดไหนก็ตามแต่เจตนามึงทำลายกูนั่นเรียกว่าวาจาชั่วหยาบ มึงจะพยายามรักษากุศลกรรมบทสิบแค่ไหนก็ตามแต่มึงเอาตัวกูไปประจาน แล้วต้องการให้คนมาด่ากูนั่นแหละเรียกว่าวาจาชั่วหยาบ มึงคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นบัณฑิตแต่ความเป็นจริงมึงน่ะเป็นอาสัตตบุรุษเป็นโมฆะบุรุษไม่ใช่บัณฑิต มึงจำกูไว้นะแล้วไปสำรวจตัวเองให้ดีก่อนด่าคนอื่น นี่กูชี้โทษแก่มึงนะ เอาไปฟังเอาไปพิจารณาตามซะกูกำลังเป็นผู้ชี้โทษแก่มึง พวกมึงทุกคนด้วยนะไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง